กราบเรียนพระอาจารย์ครับผมจะเรียนถามท่านอาจารย์
ตรงไหนนอ
คือผมเป็นเซียนพระครับ
อยู่ตรงไหนนอ
ผม
อ๋อข้างหน้า
เป็นเซียนพระซื้อพระขายพระนี่จะบาปไหมครับ
อ๋อ <laughs> บาปของโยมคืออะไรนอ บาปของพระเจ้าเนี่ยปาปกานังอกุศลานังบาปอกุศลใช่ไหม คือบาปในที่นี้โยมไม่ได้ไปฆ่า ไม่ได้ไปขโมย ไม่ได้ไปประพฤติผิดในกาม นะ แต่บาปของโยมเนี่ย บาปอกุศลของโยมคือเป็นมิจฉาทิฏฐิ มิจฉาทิฏฐิคืออะไร คือถ้าโยมเชื่อตรงนั้นด้วยเชื่อในสิ่งที่ทำด้วยบางคนอาจจะไม่เชื่อสมมติเขาไม่เชื่อ แต่เขาก็ทำเป็นอาชีพค้าขายเพื่อให้เลี้ยงชีพอย่างเงี้ยนะ แต่ถ้าเราเชื่อด้วยว่า สิ่งเนี้ยโหมันศักดิ์สิทธิ์นะมันดลบันดาลมันเหนียวนะมันอะไร อันเนี้ยมันจะเข้าข่ายมิจฉาทิฏฐิในเรื่องของกรรม4อย่าง ที่พระศาสดาได้ทรงบัญญัติ ว่าโสดาบันเนี่ย จะต้องวางความเห็นผิด4แบบเนี่ย ว่า1สุขทุกข์หรือกรรมเนี่ยเกิดจากตนเองบันดาล สุขทุกข์หรือกรรมเกิดจากผู้อื่นบันดาล สุขทุกข์หรือกรรมเกิดจากทั้งตนเองและผู้อื่น สุขทุกข์หรือกรรมเกิดขึ้นมาเองลอยๆโดยปราศจากสาเหตุ 4ความเห็นผิดเนี่ย โสดาบันต้องละให้ได้ ถ้าละไม่ได้เนี่ยไม่เป็นโสดาบันคนนั้นก็เป็นปุถุชน ซึ่งโยมก็ต้องทราบต่ออีกว่าการเป็นปุถุชนเนี่ย ยังไงก็ต้องไปเกิดในนรกกับเดรัจฉานเปรตวิสัยแน่นอน และมีโอกาสมากเท่ากับดินมหาปฐพี มนุษย์ทั้งโลกเนี่ยที่ตายเนี่ย พระพุทธเจ้าบอกว่า ได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์หรือเทวดาเนี่ยเหลือเท่ากับเศษดินปลายเล็บ โดยพระพุทธเจ้าเนี่ยเอาเล็บเขี่ยเศษดินขึ้นมาแล้วถามว่าดินที่ติดปลายเล็บของพระองค์เนี่ย กับดินทั้งโลกเนี่ยอันไหนมากกว่ากัน สาวกบอกเทียบกันไม่ได้ทั้งโลกมากกว่าบอกเนี่ยมนุษย์ทั้งหมดที่ตายแล้วได้เหลือกลับมาเป็นมนุษย์หรือเป็นเทวดาเหลือแค่นี้ที่เหลือลงนรกทั้งหมดเลย กำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย นี่คือความจริงที่พระพุทธเจ้าทรงเห็นไง ดังนั้นถ้าเราทรงมิจฉาทิฏฐิเหล่านี้โอเคโยมทรงไว้ตัวเองไม่เป็นไร แต่เราให้คนอื่นด้วย พระพุทธเจ้าบอกคนที่ประพฤติไม่ตรงมรรคแปดแล้วยังชักชวนผู้อื่นให้ประพฤติผิดมรรคแปดด้วย พระองค์เรียกว่าอสัพบุรุษยิ่งกว่าอสัพบุรุษ นี่โอ้โหมันเข้าข่ายหลายข่ายเหลือเกินนะ ใช่ไหม
อาจารย์ครับผมจะเลิกแล้วครับ
เหรอ
ไม่เอาแล้วครับ
เหรอ สาธุ โอ้
เลิกจริงๆครับเลิกแน่ๆไม่เอาแล้วครับ
ล่ะ นี่เพื่อประโยชน์ของตัวเองเลยนะ ประโยชน์โยมเนี่ย ยิ่งกว่าอะไรนะที่โยมบอกเลิกในวันนี้ถ้าโยมทำได้จริงเนี่ย คือโยมมีสุคติเป็นที่ไป ใช่ไหม ทุคติเนี่ย คือการที่ไปยึดตรงนั้นน่ะคือมิจฉาทิฏฐิเห็นไหมว่ามิจฉาทิฏฐิเนี่ยพุทธเจ้าไม่ว่าอะไรนะเพราะมันปรับได้ แค่โยมพลิกความเห็นปุ๊บเลิกไม่เอาละจบวันนี้จบ นะ โยมเป็นสัมมาทิฏฐิขึ้นมาทันทีเลย แล้วโยมมารู้อริยสัจเห็นอริยสัจเห็นการเกิดดับเห็นความไม่เที่ยงโยมรอดนะ เหมือนกับอย่างวันก่อนที่มือปืน20ปีมาใช่ไหมเป็นมือปืนมา20ปี เลิกไม่เอาฟังพุทธวจนะพอละผมมีทางรอดแล้ว เพราะทีแรกผมนึกว่าผมนรกแน่นอน <laughs> ใช่ไหมตามที่พระเจ้าตรัสไว้มันไม่รอดน่ะใช่ไหม แล้วพอทำมากเนี่ยมันหลอนเนี่ย แต่พอมีสั่งสมสุตตะปุ๊บเอ๊ะ มันมีทางออกนี่มันมีทางแก้เพราะพระพุทธเจ้าเนี่ย ไม่ได้ปิดหนทางคนเลวนะ คือทุกคนเคยทำเลวมาหมดโยม คนที่นั่งอยู่เนี่ย เคยเป็นโจรฆ่าชาวบ้าน เคยเป็นโจรปล้นชาวบ้านเคยเป็นโจรประพฤติผิดในกาม แล้วถูกเขาจับได้นำไปฆ่าตัดคอ บ่อยครั้งจนเลือดที่ไหลออกจากคอเนี่ยมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่นี่คือสิ่งที่ผู้เจ้าเห็น ดังนั้นอาตมาเลยเข้าใจว่าทำไมผู้เจ้าเนี่ยเมตตามาก นะ คือบอกวิธีแก้หมดคุณจะเลวมาขนาดไหนก็ตามเนี่ยผู้เจ้าจะบอกวิธีแก้ เว้นแต่โยมไปฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าอรหันต์ทำผู้เจ้าห่อเลือดทำสงฆ์ให้แตกแยกอันเนี้ย ชาติเนี้ยโยมหมดโอกาส นะหมดโอกาสแต่ถ้าโยมมาเปิดเผยความผิดอย่างเนี้ยอย่างพระเจ้าชาติศัตรู เปิดเผยความผิดผู้เจ้าบอกเนี่ยแหละ จะเป็นความเจริญในอริยวินัยต่อไป โอเคพอรับกรรมแล้วเนี่ยตรงนี้ยังเป็นคุณงามความดีนะ ที่ว่าเห็นผิดแล้วสำนึกผิด อย่างนี้น่าชื่นชมไง เรียกว่าเป็นการเห็นโทษโดยความเป็นโทษแล้วกระทำคืนตามธรรม เห็นไหม บอกสิ่งที่ไม่ดีของตนเองต่อหมู่คณะ แล้วถึงการสำรวมระวังต่อไปคือบอกผมจะเลิกแล้วครับ สำรวมระวังต่อไปนี้เป็นความเจริญในอริยวินัยของผู้นั้นเห็นไหมโยมก็จะมีแต่ความเจริญไม่ไปทางเสื่อมเห็นไหม เนี่ย
ผมคิดว่าผมยังมีเศษบุญอยู่บ้างนะครับมีน้อง ที่มาด้วยครับ น้องอ๋อย เขาเอาธรรมะของ พระอาจารย์มาให้ผมฟังครับ
อ่าฮะ
แต่ผมฟังเอ๊ะนี่ที่กูทำนี้ไม่ใช่นี่หว่า
อืม
แล้วก็มาคิด ผมมาท่านอาจารย์นี่ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะมาครั้งแรกไม่เจอท่านครับ
อ๋อ
ไม่เจอท่านผมก็เขาถามน้องเขาว่าต้องมาวันอาทิตย์วันเสาร์พี่ที่เจอ
อ๋อ
พระอาจารย์
อ่า
น้องเขาก็พามาวันนี้มา เนี่ยน้องเป็นคนชักนำผมมา
อืม
ให้ผมตาสว่างขึ้น
เนาะ
ไม่งั้นผมคงมืดบอดไปอีกนานแล้วครับ
นี่ไงที่พระเจ้าบอกเนี่ยปุถุชนผู้ไม่ได้สดับ นะ ไม่ได้รับคำแนะนำของสัพบุรุษไม่ได้เห็นสัพบุรุษใช่ไหม เพราะนั้นถ้าโยมเนี่ยไม่เคยสดับในคำตถาคตเลยเนี่ย โยมไม่รู้จริงๆไม่รู้แบบบริสุทธิ์ใจอ่ะ เพราะเอ๊ะเขาทำตามกันมาเนี่ยรุ่นปู่ย่าตายายเขาก็ขายพระซื้อพระ ใช่ไหม ปลุกเสกอะไรต่ออะไรสารพัด ไม่มีคนชี้โทษไม่มีคนบอกโทษให้โยมเห็น แต่ถามว่าวันเนี้ยเอามาบอกเนี่ย อาจารย์คึกฤทธิ์บอกว่าไม่เกี่ยวเลยนะไม่ใช่ธรรมะอาจารย์คึกฤทธิ์เลยนะธรรมะพระพุทธเจ้า และธรรมะพระพุทธเจ้าอันเนี้ยสืบทอดกันมา 2,000 กว่าปีมีที่มาที่ไป สิ่งที่นำมาพูดทั้งหมดเนี่ย พูดในสมัยที่ รัชกาลที่5ทรงทำไว้ โดยนิมนต์ภิกขุมา100 กว่ารูปมาทำ แล้วรัชกาลที่5ก็ใช้ข้อมูลจากรัชกาลที่1เอาแค่ยุคประเทศไทยก็นู่นไป กี่ร้อยปีเข้าไปแล้ว ตั้งแต่ปี2331ข้อมูลเนี้ย ล้อหนึ่งก็ไม่ได้คิดเอง ก็ยืมลาวลามันเอามาลอก ลาวลามันประเทศในแถบสุวรรณภูมิก็ไม่ได้คิดเอง สมัยพระเจ้าอโศกเนี่ยมีการกระจายคำสอนพระศาสดาไปประมาณ9ตำแหน่งทั่วโลกที่หนึ่งมาในสุวรรณภูมิเราทรงจำและลอกกันมา ว่าพระพุทธเจ้าพูดอย่างนี้พูดอย่างนี้สอนอย่างนี้ ส่วนใครจะมีศรัทธาไม่มีศรัทธานั้นเรื่องของเขาเรื่องของอินทรีย์เราไม่ได้บังคับ แต่เพราะ พอโยมได้สดับเนี่ยความที่โยมมีอินทรีย์ แต่เนื่องจากเดิมไม่เคยสดับแบบพุทธเจ้าบอกถึงจะมีอินทรีย์แก่กล้าถ้าไม่เคยสดับอด ไปนรกเหมือนกัน แต่เท่ากันเนี่ย เป็นบุญบารมีของโยมนั่นแหละที่โยมก็อินทรีย์เนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะ พอได้สดับพวกเนี่ย อ่ะเปลี่ยน ซึ่งบางคนไม่เปลี่ยนนะโยมใช่ไหม แต่โยมเปลี่ยนได้เนี่ย โยมแลกกับโลกุตตรทรัพย์ เทียบกันไม่ได้เลย ผู้เจ้าบอกราชสมบัติทั้งแผ่นดินก็เทียบไม่ได้ นะ ดังนั้นให้ทรัพย์ขนาดไหนกับโยมเนี่ยไม่คุ้มค่าเท่าโลกุตตระ เราเลี้ยงดูพ่อแม่เนี่ยให้เงินทองทั้งแผ่นดินผู้เจ้าก็ได้แค่ชาติเดียว พ่อแม่ตายก็ยังไปนรกพระเจ้าจักรพรรดิตายยังไปนรกเลย ใช่ไหม แต่ถ้าโยมได้ธรรมะตรงนี้ไป โยมพ้นจากนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย มันเป็นอะไรที่สุดยอดแล้วพระองค์บอกนี่แหละทรัพย์ที่แท้จริงของมนุษย์ นะ น่าภูมิใจแทนโยมด้วย นะ เยี่ยมมากเลย แล้วนี่ฟังมากี่เดือน
เพิ่งจะฟังไม่เท่าไหร่นี่ครับน้องเขา
เหรอ
เอามาให้ผมฟังประมาณสัก 4-5 เดือนได้มั้งครับ
เหรอโอ้อินทรีย์ใช้ได้เลยเนาะ
4-5 เดือน
นะ
แล้วผมเคยฟังธรรมะของอาจารย์ไหนหลวงพ่อไหนก็ไม่เหมือนท่านนะครับ
อืม อืม
ไม่เหมือน
อืม
อรรถรสของธรรมะของพระอาจารย์สุดยอดครับ
อืม แต่คนฟังต้องมีอินทรีย์ด้วยเนาะ โยมต้องมีถือว่ามีอินทรีย์เพราะฟังแล้วรู้เรื่องไง โสดาบันเนี่ยจะมีกำลังสองอย่างนะมีกำลังอยากมาฟังคำของตถาคตอันบัณฑิตแสดงอยู่ และกำลังอย่างที่สองคือมีกำลังที่จะรู้พร้อมเฉพาะซึ่งอัตถะรู้พร้อมเฉพาะซึ่งธรรมได้ความปราโมทย์อันเกิดแต่ธรรม นะ เนี่ยเขาฟังแล้วเขาไม่แปลกไม่เหมือนใครได้ความปราโมทย์ซึ่งมันไม่ใช่ธรรมะอาตมาแค่ทรงจำของพระพุทธเจ้ามาแล้วก็ถ่ายทอดเท่ากับว่าโยมเนี่ยเข้าใจธรรมะพระพุทธเจ้า และโยมศรัทธาตรงไปถึงพระพุทธเจ้าต่างหากใช่ไหม อาตมาเป็นเพียงแค่สื่อผ่านแล้วเป็นมัคคานุคาผู้เดินตาม ศรัทธาในพระพุทธเจ้าเดินตามพระพุทธเจ้าแล้วก็นำมาปฏิบัติใช่ไหม โยมก็เป็นมัคคานุคาผู้เดินตาม